มาเที่ยวทะเลค่ะ ทะเลคุจูคุริ โอ้โห ลมแรงมากเลยเห็นไหมคลื่น สุดลูกหูลูกตา ขับรถมาก็ประมาณ 15 นาทีไม่นานนะ ทะเลวันนี้ช่วงเช้าแดดดีแต่ตกบ่ายมา ไม่เหมือนฝนจะตกอ่ะ เออ ฝนตกปล่อยๆแล้วก็หยุด เห็นไหมเขามาเล่น surfing กัน อะไรเนี่ย มันคือป้ายอะไรคุจูคุริโตเกียวฮาวาย มันหยังเนาะนี่เนาะ
ねえ、裸足になりたい。
ทาวบีช90อะไรเนี่ย99คิวจูคิวนั่นนี่
走っていい？裸足で。
คุจูคุริโตเกียวฮาวายว่าสั้นเอา สิไปหยังฮาวายมันไกลโพด <laughs> 99อะไรก็ไม่รู้สัญลักษณ์อะไรเนี่ยไม่สื่อความหมายอะไรเลยอ่ะ99ทาวบีชอะไรของเขาเนี่ย เออเขาบอกไปทางขวาไปฮาวายเด้อไปทางซ้ายไปโตเกียว ใช่หรือ
走っていい？
อืม
走っていい？
อืม
走っていい？
いいよ。
じゃあサンダル持って。
อืม <laughs> พานางมาทะเล อุ้ยสุดลูกหูลูกตา ค่ะมาปีเนี้ยปีนี้ร้อนหน้าร้อนก็ไม่ได้มาเนาะ มาปีนี้ เก็บค่าที่จอดรถนะคะ500 เยนโอ้ยแพงโพด คนที่มาตลอดวันนั้นแต่เช้ายันเย็นมันก็ แพงนะ มันไม่ใช่แบบลานจอดรถแบบ ในเมืองใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออขนาดเขาจอดรถกันในชิบะในโตเกียวอย่างเงี้ย จอด24 ชั่วโมงยังค่าแพงสุดก็1,500 เยนอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่เราเห็นมันอาจจะแพงกว่านี้แต่ว่า ราคาที่มันจอด24 ชั่วโมงอ่ะ1,500 เยน แต่เนี่ย ไอ้ที่ลานจอดรถในตัวเมืองในนั่นน่ะ มันก็ยังมีจอดสั้นจอดยาวเนาะราคามันก็ลดหลั่นกันไป แต่ไอ้ที่ลานจอดรถเนี่ยคุจูคุรีเนี่ย ราคาเดียวเลย500 เยนค่อยว่ามันแพงเด้ แพง100 เยนนี่ก็ ถ้าเวลาสั้นอย่างเงี้ยก็100 เยนอย่างเงี้ยก็ให้มันมีหลายราคาหน่อยก็ไม่ต้องมาใช้คนมาเก็บบัตรเขาต้องใช้เครื่องขายแล้ว เออให้คนมารอเก็บโอ้โหค่าแรงคนเท่าไหร่แล้ววันหนึ่งอะ ทำอะไร ไม่พอดีพองาม 500 เยนฉันว่ามันแพงแล้วมาไม่ถึงมา30 นาทีเงี้ยจอดค่าจอดรถ500 เยนน่ะแพงเว้ยมีแต่เนี้ยแพงๆ <laughs> ว่าอยากพักไม่อยากไปไหนเลย ไอ้ความคิดมาทะเลนี่ก็ อีพ่ออยากจะพาลูกมา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มาอีฉันก็ต้องพามา เออ คิดนู่นคิดนี่ออกวันหยุดนึกออกไปโน่นไปนี่ อยู่ในบ้านน่ะดีแล้วทำความสะอาดบ้านวันอาทิตย์อะ ออกไปข้างนอกก็เสียเงิน เนาะวันนี้ก็เก็บภาพมาให้ดูค่ะนี่ทะเลคุจูคุริแบบไม่สบอารมณ์กับค่าที่จอดรถมันแพงเกิน เออบ่นให้ฟัง ทะเลมันก็สวยแหละมันไม่ด่าใครทะเลอะ มาเมื่อไหร่ก็ดีอะ ก็ ปลดปล่อยความทุกข์ยากความทุกข์ความโศก ความไม่พอใจทั้งหลายแหละ <laughs> เอาความทุกข์ความโศกไปทิ้งทะเล ทะเลมันก็คลื่นมันก็ พาความทุกข์ความโศกไป เออ พาลูกมาวิ่ง แต่ว่าได้มาทะเล <laughs> เนาะ
入っていい？浅いところちょっとだけ。
いいよ、ちょっとね。
ママも来て。
この辺で敷いたところ、ほら、ほら、鳥と一緒行って。あじゃん、鳥。花、鳥。鳥ところ行って。鳥、飛んじゃった。
ねえ、鳥が。
ทะเลเย็นเย็น <laughs> วันนี้ไม่ร้อนไง เนี่ยเขาเล่นทะเลเขาเล่นสโนว์บอร์ดกัน โอ้ ไม่ใช่สโนว์บอร์ดเขาเรียกว่า surfing เขาเล่น surfing กัน 行かないよ。おいで。波が来てんの。おいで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 
やばい。
おいで。最悪。
危ない。じゃあ帰ろう。
いやー、
え、波。
もうちょっといるの。
もう、中に入んない、危ない。
30分って言ったじゃん。
中入んないよ、波が強いから。ขึ้นแหละ
ママ、水が来ない。ママ来た。ママのところ来る。ママも来るよ。